สวัสดีค่ะ ที่นี่ JDK โรงเรียนบ้านเจดีโคะ หมดปัญหาห้องน้ำสกปรก
และไม่ส่งกลิ่นเหม็น
ด้วย 5 สอ ไปดูกันเลยค่ะ
สอที่หนึ่งสะอาดห้องน้ำของเรานะคะ สะอาดและน่าใช้มากๆเลยค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ ยังไม่มีน้ำกักขังบริเวณอีกด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จริงไหมล่ะคะ ห้องน้ำของเราไม่มีน้ำกักขังบริเวณจริงๆด้วยค่ะ และห้องน้ำของเรายังมีที่ระบายอากาศด้วยค่ะ
โห ที่ระบายอากาศของเรากว้างมากเลยค่ะ แถมยังไม่ส่งกลิ่นเหม็นอีกนะคะ
เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ
สอที่ 2 สะดวกรวดเร็ว ห้องน้ำของเรานะคะ มีให้เลือกใช้งาน 2 แบบ แบบที่ 1 ชักโครกแบบนั่งยอง และแบบที่ 2 นะคะ ชักโครกแบบนั่ง
สะดวกจริงๆค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 แบบ ตามที่เด็กนักเรียนคนไหนเลือกใช้และสะดวกแบบนั้นเลยค่ะเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ
สอที่ 3 นะคะ สบาย ห้องน้ำของเรานะคะ ยังมีรองเท้าให้สวมใส่ สบายสุดๆไปเลย และไม่ทำให้ถุงเท้าเปียกในขณะที่ใช้งานในห้องน้ำแล้วก็มีอ่างล้างมือให้เราได้ใช้งาน
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราทำธุระในห้องน้ำเสร็จนะคะ เราสามารถมาล้างมือโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปล้างที่อื่นเลยค่ะ
สบายสุดๆไปเลย
และต่อมานะคะสอที่ 4 คือสุขาลักษณะ สุขาลักษณะคือการรักษาสุขอนามัยของตนเอง ซึ่งหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จนะคะ เราควรล้างมือกันด้วยนะคะ
และสอสุดท้ายสอที่ 5 ค่ะ สวยงาม ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าใครๆก็อยากให้ห้องน้ำของตัวเอง ดูสวยและสะอาด โรงเรียนของเรา JDK ก็เหมือนกันค่ะ อยากให้ห้องน้ำดูสวยและสะอาดตามหลัก 5 สอ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะและสวยงามค่ะ